มาผมอยู่ที่ร้านอาหารเก่าแก่เอ้ยต้องเรียกว่าสวนอาหารเนาะสมัยก่อนอะและพอมาที่นี่ผมมาเจอเมนูหนึ่งที่อยากจะขอที่ยืน เพราะเดี๋ยวนี้ถ้าสั่งอะจะเจอแต่แบบฟูๆอะที่เขาฮิตกัน แต่ผมมาเจอแบบนี้ที่ร้านนี้โคตรอร่อย ซึ่งตอนแรกผมเกือบจะไม่ได้สั่งอยู่แล้ว แต่บังเอิญผมสั่งผัดเผ็ดซี่โครงแล้วมันเผ็ดจัด เลยทำให้ผมสั่งกับข้าวอีกอย่างและเจอกับเมนูนี้ <laughs> หน้าตาคุ้นๆไหมนี่คือไข่ตุ๋นเนี่ยแหละครับหม้อนี้ 140 บาทถ้วน คือพักหลังเนี่ยผมเห็นค่านิยมการชอบกินไข่ตุ๋นเนี่ยช่วงนี้มันต้องฟูๆใหญ่ๆพองๆใช่ไหมแต่ของร้านนี้ถ้าเทียบกับรุ่นฮิตปัจจุบันอันนี้คือดูเหี่ยวไปเลย ซึ่งเมื่อก่อนนะอันนี้ก็เรียกว่าฟูแล้วนะ แล้วพอผมตักอันนี้เข้าปากรสชาติที่ลืมไปแล้ว ผิวนอกที่หนุบหน่อย แล้วมันค่อยๆนุ่ม ค่อยๆชุ่มมากขึ้นในเนื้อใน แล้วมากับรสชาติน้ำตุ๋นที่งวดจัดเข้มข้นมาก แล้วมีกลิ่นความคั่วความไหม้นิดๆจากผิวด้านนอกที่โดนมันโดนความร้อนแรงๆอ่ะโหคุณ และนี่คือร้านสวนอาหารเรือนแก้วครับ อยู่แถวๆพุทธมณฑลสาย2กรุงเทพโคตรเต็ม10ให้11อ่ะคุณ